สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกท่านเลยค่ะ อยู่กับครัวคุณหญิงสไตล์อินดี้นะคะ ก่อนจะเข้าครัวในวันนี้นะคะ หญิงขออนุญาตฝากช่องน้องใหม่สัพเพเหระนะคะ ช่องฮักจังอินดี้นะคะเป็นอีกหนึ่งช่องซึ่งได้ลงคลิปไปบ้างแล้วนะคะ ฝากเพื่อนๆ ที่คอยให้กำลังใจมาโดยตลอดนะคะสำหรับช่องครัวคุณหญิง ฝากติดตามช่องฮักจังอินดี้อีกหนึ่งช่องด้วยนะคะสำหรับเมนูในวันนี้นะคะ เราพาเพื่อนทำซอสแดงนะคะ ซึ่งเป็นเบสของสูตรทำซอสเย็นตาโฟนั่นเองค่ะ สำหรับซอสแดงนะคะ ก็มีขายกันตามท้องตลาดนะคะ แต่บางท่านบอกว่าหาซื้อยากหาซื้อไม่ได้นะคะ อยากให้ ครัวคุณหญิงนะคะ ลงสูตรของการทำซอสแดงให้ด้วยนะคะ วันนี้ก็จัดตามคำขอเลยนะคะ ซอสแดงตัวนี้สามารถเป็นเบสพื้นฐานในการนำไปต่อยอดทำซอสเย็นตาโฟนะคะ ที่เพื่อนๆสามารถทำเก็บไว้ทำเย็นตาโฟทานที่บ้านหรือถ้าใครทำขายนะคะ ตัวนี้ก็สามารถเพิ่มปริมาณแล้วก็ทำให้เราทำซอสเย็นตาโฟ ไว้สำหรับทำเย็นตาโฟขายได้ง่ายดายมากขึ้นนะคะ ก็จะไม่ต้องปรุงมากนะคะสำหรับการไปทำซอสเย็นตาโฟ เราใช้ตัวนี้เป็นพื้นฐานในการปรุงต่อยอดนั่นเองค่ะ สำหรับส่วนผสมต่างๆนะคะ ก็มีดังต่อไปนี้นะคะ เริ่มต้นจากนะคะ ซอสมะเขือเทศนะคะ แนะนำให้เพื่อนใช้แต่ของดีๆนะคะ เราจะได้รสชาติที่อร่อย ซอสพริก น้ำเปล่า เต้าหู้ยี้ค่ะ ใช้ทั้งตัวเป็นเนื้อแล้วก็น้ำมันด้วยเลยนะคะ แป้งข้าวเจ้า น้ำส้มสายชู สีผสมอาหารจะใช้แบบเป็นซองแบบนี้นะคะ หรือว่าเป็นขวดเป็นน้ำก็ได้นะคะ ซอสหอยนางรม น้ำตาล เกลือเล็กน้อยนะคะ สำหรับคลิปทำซอสเย็นตาโฟก็ได้ลงไปแล้วนะคะ ในช่องครัวคุณหญิงเพื่อนก็สามารถเข้าไปติดตามเพื่อต่อยอดนำเบสตัวนี้ หรือว่าซอสแดงตัวนี้นะคะ ไปทำซอสเย็นตาโฟตามคลิปได้เลยนะคะ ส่วนเต้าหู้ยี้นะคะ ให้ใช้ทั้งน้ำทั้งเนื้อเขาแบบนี้เลยนะคะ ก็ถ้าใครไม่ใช้สีผสมอาหาร เพราะว่าจะทำทานเองไม่ต้องการสีสันก็ใช้แค่เต้าหู้ยี้นี่ก็ได้ อันนี้ก็ไม่ต้องใส่เลยก็ได้นะคะ ตอนนี้สะดวกสบายมากๆ มีแบบเป็นซองแล้วก็ ชนิดน้ำอยู่ในขวดก็มีนะคะ ใช้เพียงเล็กน้อยค่ะ แต่สำหรับใครที่ทำขายก็แนะนำว่าควรใส่สักเล็กน้อยนะคะ สำหรับขั้นตอนแรกนะคะ เราจะทำการปั่นเต้าหู้ยี้นะคะ ทั้งน้ำและเนื้อเขาโดยการผสมน้ำนะคะ แบ่งผสมเข้ามาปั่นสักเล็กน้อยเพื่อให้เครื่องปั่นของเราสามารถปั่นเนื้อตัวนี้ได้ละเอียดเนียนมากขึ้น แล้วก็ทำงานง่ายขึ้นด้วยนะคะ อีกส่วนหนึ่งแล้วก็จะแบ่งไว้ผสมกับแป้งข้าวเจ้านะคะ ในส่วนของแป้งข้าวเจ้านี่ต้องผสมเพื่อให้ส่วนผสมต่างๆเนียนละเอียดแล้วก็สามารถจับตัวกันให้เป็นเนื้อเดียวกันได้นะคะ เราจึงนิยมใช้แป้งข้าวเจ้านะคะ จะไม่ใช้พวกแป้งมันหรือแป้งข้าวโพดนะคะ ก่อนอื่นเลยเราไปปั่นตัวนี้กันค่ะ ค่ะหญิงก็จะตักแบ่งน้ำนะคะ น้ำเปล่านี่แหละค่ะ ใส่ในโถปั่นเล็กๆของเราเนี่ยนะคะ อันนี้ไม่ต้องใช้โถใหญ่ก็ได้เพราะว่าปริมาณไม่เยอะนะคะ ที่แสดงให้ดูในวันนี้นะคะ ปั่นให้เนื้อเนียนละเอียดเลยนะ เวลานั้นเบสของเราจะได้ สวยนะคะ แล้วก็มีเนื้อที่เนียนด้วย ส่วนน้ำที่เหลือก็ใช้ผสมกันกับแป้งข้าวเจ้าที่เราได้ตวงชั่งไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูส่วนผสมต่างๆได้นะคะ คลิกสามเหลี่ยมมุมล่างขวาของกรอบคลิปวิดีโอนะคะ หรือใต้กรอบคลิปนั่นเองก็จะเจอคำอธิบายต่างๆขึ้นมานะคะ จะบอกถึงอัตราส่วนในการทำเบสตัวนี้ด้วยนะคะ ถ้าเราทำทานเองเนี่ย เราก็สามารถผสมส่วนผสมต่างๆทีเดียวไม่ต้องทำเบสก็ได้นะคะ ใครทำทานเองเนี่ย ถ้าใครทำขายก็แนะนำให้ทำเบสตัวนี้ไว้มันจะง่ายนะคะ เวลาเราทำซอสเย็นตาโฟ หลังจากผสมแป้งไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ มาสู่ขั้นตอนการทำนะคะ เต้าหู้ยี้นะคะ ปั่นอย่างละเอียดเนียนแล้วนะคะ ก็นำใส่หม้อนะคะ หรือกระทะอะไรก็ได้ที่เพื่อนๆใช้เป็นภาชนะในการเคี่ยวนะคะ ยังไม่ต้องจุดไฟนะคะ เราจะผสมส่วนผสมต่างๆลงไปให้หมดเลยนะคะ ยกเว้นแป้งนะคะ หรือว่าน้ำแป้ง เราจะค่อยๆทยอยเติมทีหลัง แล้วก็สีผสมอาหารด้วยนะคะ ก็จะมีนะคะ เนื้อเต้าหู้ยี้ที่ปั่นกับน้ำตามด้วยซอสพริกนะคะ ยังไม่ต้องเปิดไฟเคี่ยวนะคะ ใส่ส่วนผสมก่อน ตามด้วยซอสมะเขือเทศนะคะ หญิงค่อนข้างจะพิถีพิถันกับการเลือกส่วนผสมต่างๆนะคะ เพราะว่า วัตถุดิบเหล่านี้ถ้าใช้ของดีนะคะ ของอร่อย เวลาทำออกมาแล้วมันจะรสชาติดีมากๆเลยค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทรายนะคะ น้ำส้มสายชูค่ะ จะใช้เป็นแบบน้ำส้มสายชูกลั่นหรือน้ำส้มสายชูหมักก็ได้นะคะ ซอสหอยนางรมค่ะ บางคนก็เรียกว่าน้ำมันหอยเนาะ เอาที่สะดวกเลยนะคะ ตามด้วยเกลือค่ะ ใส่เพียงเล็กน้อยก็พอนะคะ เนื่องจากส่วนผสมอื่นๆมันก็จะมีรสชาติอยู่แล้วนะคะ น้ำแป้งนี่เราจะทยอยใส่ทีหลังหลังจากจุดไฟแล้วก็เคี่ยวส่วนผสมข้างต้นก่อนนะคะ หลังจากใส่ทั้งหมดลงไปนะคะ จุดไฟเคี่ยวด้วยไฟกลางค่อนไปทางอ่อนนะคะ ให้ส่วนผสมทุกตัวนะคะ เข้าเป็นเนื้อเดียวกัน คนไปเรื่อยๆนะคะ อย่าปล่อยทิ้งไว้เพราะว่าเดี๋ยวเขาไหม้ติดก้นหม้อจะมีกลิ่นที่ไม่ดีนะคะเพื่อนๆ หลังจากส่วนผสมต่างๆคนเข้ากันแล้วนะคะ เริ่มมีฟองอากาศขึ้นมานะคะ เพื่อนๆก็สามารถนำน้ำแป้งนะคะ คนเข้าอีกรอบแล้วกันนะคะ ให้เขาเข้ากันดี มาทยอยใส่ทีละนิดนะคะ แล้วก็คนไปด้วยนะคะ ทำไมเราถึงต้องทยอยใส่ เพราะว่าเราจะได้รู้ความข้นเหนียวที่ เราจะใช้นะคะ ไม่หนืดมากไป แล้วก็ไม่เหลวจนเกินไปนะคะ เอาให้พอดีพอดีนะคะ คือสามารถหยดเป็นสายได้นะคะ ดีจะให้ดูลักษณะที่น้ำแป้งเขาสุกแล้ว แล้วว่าขนาดไหนที่พอดีนะคะ แล้วก็มาดูสีสัน สมมติว่าเราไม่ใส่สีผสมอาหารก็จะได้สีประมาณไหนนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูกันตอนที่แป้งสุกแล้วนะคะ บางท่านอาจจะมีคำถามนะคะว่าทำไมต้องทำเบสหรือว่าทำซอสแดง ทำไมไม่ทำเป็นซอสเย็นตาโฟไปเลย ถ้าเราทำทานเองเราจะผสมพริกผสมรากผักชีหรือว่าปั่นกระเทียมหรือว่าตัวเนื้อกระเทียมหรือน้ำกระเทียมใส่ไปเลยได้นะคะ คือเราทำทานเองแต่ถ้าทำขาย ถ้าขายไม่หมดมันก็เก็บได้ไม่นานนะคะ ถ้าใส่ส่วนผสมต่างๆลงไป แต่ถ้าเราทำเบสตัวนี้ไว้นะคะ เราก็สามารถแบ่งมาเพื่อผสม ทำวันต่อวันนะคะ ผักพริกตัวน้ำกระเทียมดองหรือว่ากระเทียมสดลงไปรากผักชีลงไปหรือเติมสีสันได้นะคะ คือผสมได้อยู่ตลอดเลย แค่เรามีตัวนี้ไว้เป็นตัวพื้นนะคะ ยืนพื้น นั่นคือเหตุผลว่าทำไมเราต้องทำเบสนะคะ จริงๆแล้วมันก็เหมาะสำหรับ เพื่อนๆสามารถแบ่งมาผสมทำซอสเย็นตาโฟเวลาเราจะทานได้นะคะ เราถึงไม่ผสมไว้เลยนะคะ ก็เลยเรียกตัวนี้ว่าซอสแดงนะคะ คือตัวที่จะสามารถนำไปต่อยอดทำซอสเย็นตาโฟได้ เมื่อผสมแป้งหมดแล้วนะคะ ได้ความเหนียวหนืดตามที่เราต้องการแล้วนะคะ หยดเป็นสายอย่างที่หญิงแจ้งไป แล้วก็จะผสมสีนะคะ สีผสมอาหาร ตัวนี้เราก็ค่อยๆผสมลงไปนะคะ แล้วก็คนไปด้วย เราจะได้ดูว่าได้สีตามที่เราต้องการหรือยังนะคะ หญิงก็จะใส่ไปทีละเล็กละน้อยนะคะ อันนี้เป็นขนาดซอง 2 กรัมนะคะ นิดเดียวค่ะ ในซองมีแค่ 2 กรัมนะคะ ซองละประมาณ 3-5 บาทนะคะ ตามท้องตลาดมี แต่ถ้าไม่มีขายก็มีเป็นขวดนะคะ ในขวดก็จะเป็นน้ำ มีขายตามห้างสรรพสินค้านะคะ หรือซุปเปอร์มาร์เก็ตนะคะ มีนะคะ สีผสมอาหาร อันนี้คือทานได้นะคะ ไม่เป็นอันตรายกับร่างกายนะคะ มันเป็นสีที่ใช้ผสมอาหาร อาจจะทำขนมหรือทำอาหารทั่วๆไปได้หลายอย่างนะคะ สีตัวนี้ อันนี้ก็จะเริ่มเห็นแล้วนะคะ ว่ามีสีสันขึ้นมา เพื่อนๆสังเกตความข้นเหลวของเขานะคะ นี่นะคะ หญิงก็จะคนไปด้วยเรื่อยๆ ใกล้ได้ที่แล้วนะคะ ถ้าเพื่อนๆทำทานนะคะ สามารถใส่พริก ปั่นรากผักชี ปั่นกระเทียม หรือว่าตัวเนื้อน้ำกระเทียมดอง แล้วก็ปรุงรสเพิ่มด้วยน้ำตาลนะคะ หรือว่าเกลือซีอิ๊วขาวอะไรลงไปได้เลยนะคะ ก็คือทำไว้ทานได้เลย ก็คือเราจะทำทาน เดี๋ยวนั้น ไม่ได้ทำสต๊อกแบบนี้นะคะ อันนี้เราจะทานแล้วก็แบ่งมาแล้วก็ผสมที่กล่าวมาข้างต้นเนี่ยค่ะ ก็จะสีประมาณนี้นะคะ หลังจากที่เราใส่ลงไป ทยอยใส่ลงไป ใช้เพียงนิดเดียวค่ะ ก็จะได้สีประมาณนี้นะคะ ก็จะออก สีปูน สีประมาณนี้ค่ะ สีออก จะชมพูก็ไม่เชิงนะคะ เหมือนสีปูน เขาเรียกสีปูน ชมพูนะคะ ชมพูออกแดงๆสักหน่อย ประมาณนี้เลย ใกล้ได้ที่แล้วนะคะ หลังจากนั้นหญิงก็จะปิดไฟนะคะเพื่อนๆ รอให้เขาเย็น เราก็เก็บใส่ภาชนะปิดฝานำเข้าตู้เย็นสามารถทำเป็นสต๊อกเบสของน้ำซอสเย็นตาโฟได้เลยนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ตั้งแต่ต้นคลิปจนจบเลยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสุขภาพแข็งแรงทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีจ้า